สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็น้องๆป.3 ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาพบกับครูมุกในแบบฝึกหัดที่ 10.7 เป็นเรื่องของการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ สำหรับการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ เราสามารถทำได้โดยนำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันนะคะ นี่คือหลักการของเขามี ตัวอย่างเช่นถ้ากิโลกรัมก็ต้องบวกหรือลบกับกิโลกรัม กรัมก็บวกหรือลบกับกรัม ไม่สามารถที่จะนำกิโลกรัมไปบวกหรือลบกับกรัมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน มาดูกันที่ข้อ 1 เลยค่ะ มีกิโลกรัมแล้วก็กรัมนะคะที่โจทย์ ทำไว้ให้ อันที่จริงในการบวกหรือลบเราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่านี่คือกิโลกรัมและก็นี่คือกรัมนะ13 กิโลกรัม 200 กรัมค่ะ นี่คือตัวตั้งนะคะ บรรทัดแรก แล้วก็บวกด้วย 8 กิโลกรัม 516 กรัม นี่คือบรรทัดที่ 2 ค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มบวกได้ตามปกตินะคะ นั่นคือเริ่มบวกที่ฝั่งทางขวามือก่อนก็คือกรัมก่อน แล้วก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยค่ะ 0 บวก 6 ค่ะ เท่ากับ 6 0 บวก 1 เท่ากับ 1 ค่ะ 2 บวก 5 เท่ากับ 7 ค่ะ จากนั้นฝั่งกิโลกรัมค่ะ เริ่มบวกจากหลักหน่วยเช่นเดียวกัน 3 บวก 8 เป็น 11 ค่ะ ใส่ 1 ทด 1 1 ไม่มีตัวบวกบวกตัวทดอีก 1 เป็น 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 21 กิโลกรัม 716 กรัม ข้อที่ 2 ค่ะ กิโลกรัมและกรัมนะคะ แล้วก็ตัวตั้งคือ 23 กิโลกรัม 810 กรัม ตัว บวกค่ะ 2 กิโลกรัม 170 กรัม จากนั้นก็เริ่มบวกจากฝั่งที่เป็นกรัม โดยเริ่มจากหลักหน่วย เช่นเคยค่ะ 0 บวก 0 เป็น 0 ค่ะ 1 บวก 7 เป็น 8 ค่ะ 8 บวก 1 เป็น 9 ค่ะ มากันที่ฝั่งกิโลกรัมบ้าง เริ่มจากหลักหน่วยค่ะ 3 บวก 2 เป็น 5 2 ไม่มีตัวบวกนำลงมาเลย ดังนั้นข้อนี้นะคะก็จะตอบ 25 กิโลกรัม 980 กรัมค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มบวกจากฝั่งทางขวามือก่อนก็คือฝั่งที่เป็นขีดค่ะ8บวก5เป็น13ค่ะ ฝั่งกิโลกรัมบ้าง9บวก2เป็น11ใส่1ทด1 1ไม่มีตัวบวกนะคะ บวกตัวทดเลยเป็น2เป็น21กิโลกรัม แต่เรามาสังเกตดูที่ฝั่งที่เป็นขีดนะคะ นั่นคือถ้าเป็น10ขีดจะเท่ากับ1กิโลกรัมค่ะ เพราะฉะนั้น13ขีดเราก็จะได้เป็น10ขีดกับ3ขีด ซึ่ง10ขีดนั้นก็จะทดมาที่1กิโลกรัม ก็จะกลายเป็น21บวก1จึงได้เป็น22กิโลกรัมกับ3ขีด ตอบ22กิโลกรัม3ขีดค่ะ ข้อที่4ค่ะ กิโลกรัมแล้วก็ขีดค่ะ ตัวตั้งเป็น31กิโลกรัม7ขีด ตัวบวกเป็น16กิโลกรัม6ขีด เริ่มบวกจากขีดค่ะ7บวก6เป็น13 1บวก6ค่ะ ฝั่งกิโลกรัมเป็น7ค่ะ3บวก1เป็น4 13ขีดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ10ขีดนั้นสามารถ ทดไปเป็นกิโลกรัมได้เป็น1กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้47บวก1เป็น48กิโลกรัม3ขีดค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ48กิโลกรัม3ขีด ข้อที่5ค่ะ ตันและกิโลกรัม สำหรับความสัมพันธ์ของตันและกิโลกรัมนี้คือ 1,000 กิโลกรัมจะเท่ากับ1ตันนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำเป็นข้อมูลพื้นฐานเลย เริ่มบวกจากทางขวามือคือฝั่งที่เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย 5บวก0เท่ากับ5 1บวก3เท่ากับ4 5บวก6เท่ากับ11ค่ะ ฝั่งที่เป็นตันบ้าง8บวก2เป็น10ค่ะ จากนั้นนะคะ จากความสัมพันธ์ 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ1ตัน เพราะฉะนั้น 1,145 กิโลกรัม ก็จะทดไปที่ตันได้1ตัน ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น 11 ตันกับ145 กิโลกรัมนะคะ สำหรับข้อที่5นี้ ต่อไปข้อ6ค่ะ เป็นตันกับกิโลกรัมเหมือนเดิม เริ่มบวกจากฝั่งกิโลกรัมนะคะ3บวก5เป็น8ค่ะ2บวก1เป็น3 1บวก9เป็น10ค่ะ4บวก7เป็น11ใส่1ทด1 2บวก1บวก1เป็น4ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทด 1,000 กิโลกรัมไปเป็น 1 ตัน ก็จะได้ 41 บวก 1 เป็น 42 ตันกับอีก 38 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ยังเป็นตันกับกิโลกรัมอยู่นะคะ เริ่มบวกจากฝั่งที่เป็นกิโลกรัมที่หลักหน่วยค่ะ 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 1 บวก 7 บวก 2 เป็น 10 ค่ะ ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 6 บวก 3 เป็น 10 ฝั่งตันบ้างค่ะ 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 1 บวก 8 เป็น 10 นะคะ แล้วก็ 1,000 กิโลกรัมสามารถทดไปได้นะคะ ก็บวก 1 ได้ 101 ตัน ฝั่งกิโลกรัมก็จะไม่มีกลายเป็น 0 ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ 101 ตัน 0 กิโลกรัม ข้อที่ 8 ค่ะ เริ่มบวกเช่นเคยนะคะ 8 บวก 5 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 1 บวก 9 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 1 บวก 7 บวก 4 เป็น 12 ใส่เลย ฝั่งตันบ้างค่ะ 2 บวก 8 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 9 บวก 1 เป็น 11 ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะทด 1,000 กิโลกรัมไป ก็จะได้ 110 ตันบวก 1 เท่ากับ 111 ตัน และกิโลกรัมที่เหลือคือ 213 กิโลกรัม ข้อนี้จึงตอบ 111 ตัน 213 กิโลกรัม ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ เป็นเรื่องของการลบบ้าง การลบก็เช่นเคยค่ะ เหมือนเดิม การหาผลลบเกี่ยวกับน้ำหนักต้องนำน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบกัน ดังนั้นเราก็จะเริ่มลบจากที่เป็นกรัมก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 13 กิโลกรัม 200 กรัม ลบ 8 กิโลกรัม 750 กรัม มาดูเราก็จะมาดูตรงกรัมก่อน ลบตรงที่เป็นกรัมก่อนค่ะ 200 กรัม ลบ 750 กรัม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 200 น้อยกว่า 750 ดังนั้นเราก็จะกระจายค่ะ เราก็จะกระจายฝั่งที่เป็นกิโลกรัมไป จาก 3 กิโลกรัมนี้เราก็จะกระจายไปให้ฝั่งที่เป็นกรัม 1 กิโลกรัม 3 กิโลกรัมก็จะเหลือ 2 กิโลกรัม แล้ว 1 กิโลกรัมก็กระจายมาค่ะ ซึ่ง 1 กิโลกรัมนั้นก็จะเท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้น 1,000 บวก 200 นะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1,200 กรัม เราก็จะสามารถลบได้ค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ค่ะ 0 ลบ 5 ไม่ได้ กระจาย 2 2 เหลือ 1 0 ตัวนี้รับมาเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 1 ตัวนี้ลบ 7 ไม่ได้ค่ะ ต้องกระจาย 1 ตัวนี้ไป 1 เหลือ 0 ตัวนี้กลายเป็น 11 11 ลบ 7 เหลือ 4 ค่ะ จากนั้นฝั่งนี้ค่ะ 2 ลบ 8 ไม่ได้กระจาย 1 1 เหลือ 0 2 ลบมารับมา 10 กลายเป็น 12 12 ลบ 8 เหลือ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 4 กิโลกรัม 450 กรัมนะคะ ยึดหลักว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ก็สามารถที่จะกระจายไปให้ฝั่งทั้งที่เป็นกรัมได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 96 กิโลกรัม 210 กรัม ลบ 65 กิโลกรัม 370 กรัม ซึ่งดูที่ฝั่งเป็นกรัมค่ะ 210 ลบ 370 ไม่ได้ ก็ต้องกระจายไปนะคะ กระจาย 6 6 ก็จะเหลือ 5 6 กระจายไป 1 กิโลกรัมก็คือ 1,000 กรัม 210 รวมกับ 1,000 กรัมก็จะได้ 1,210 กรัม 0 ลบ 0 ค่ะ เหลือ 0 1 ลบ 7 ไม่ได้ กระจาย 2 ไป 2 ก็จะเหลือ 1 1 รับมากลายเป็น 11 ค่ะ 11 ลบ 7 เหลือ 4 นะคะ 1 ลบ 3 ไม่ได้ กระจาย 1 ไป 1 เหลือ 0 รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 3 ค่ะ เหลือ 8 มาดูฝั่งกิโลกรัมกันบ้างนะคะ 5 ลบ 5 เหลือ 0 9 ลบ 6 เหลือ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 30 กิโลกรัม 840 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 กิโลกรัมกับขีดค่ะ ตรงตัวตั้งนะคะคือ 32 กิโลกรัม ไม่มีขีด พอดีเป๊ะๆเลย ตัวลบค่ะ 12 กิโลกรัม 6 ขีด มาลบกันที่ฝั่งที่เป็นขีดก่อน 0 ขีดลบ 6 ขีดไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกระจายไป 2 ตัวนี้ 2 กิโลกรัมตัวนี้กระจายไป 1 กิโลกรัมค่ะ ตนเองก็จะเหลือ 1 กิโลกรัม แต่ปรากฏว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ดังนั้น 0 ตัวนี้ก็รับมาได้เป็น 10 ขีด 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 จากนั้นมาดูฝั่งกิโลกรัมบ้างค่ะ 1 ลบ 2 ไม่ได้ กระจาย 3 3 ก็จะเหลือ 2 1 รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 2 ก็จะเหลือ 9 ค่ะ 2 ลบ 1 ก็จะเหลือ 1 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 19 กิโลกรัม 4 ขีด ต่อไปข้อที่ 4 กิโลกรัมกับขีดเช่นเคยค่ะ 127 กิโลกรัม 7 ขีด ลบ 36 กิโลกรัม 9 ขีด ฝั่งที่เป็นขีดค่ะ 7 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ต้องกระจาย 7 ตัวนี้ไป 1 กิโลกรัม จาก 7 กิโลกรัมก็จะเหลือ 6 กิโลกรัมค่ะ กระจายไป 1 กิโลกรัมก็คือ 10 ขีดนั่นเอง 10 ขีดบวก 7 ขีดค่ะ เป็น 17 ขีดด้วยกัน 17 ขีดลบ 9 ขีดค่ะ ก็จะได้เหลือเป็น 8 ขีด มาดูฝั่งกิโลกรัมกันบ้างค่ะ 6 ลบ 6 เหลือ 0 2 ลบ 3 ไม่ได้ค่ะ กระจาย 1 1 เหลือ 0 2 ได้รับมากลายเป็น 12 12 ลบ 3 ค่ะ เหลือ 9 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 90 กิโลกรัม 8 ขีด ต่อกันเลยค่ะที่ข้อ 5 นะคะ ตันกับกิโลกรัมค่ะ 18 ตัน 320 กิโลกรัม ลบ 2 ตันกับอีก 755 กิโลกรัมค่ะ ความสัมพันธ์ของข้อนี้คือ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ320 กิโลกรัมลบด้วย 755 กิโลกรัมไม่ได้ค่ะ เพราะว่า 320 นั้นน้อยกว่า ก็จะต้องกระจายตันมาจาก 8 ตันเหลือ 7 ตันค่ะ กระจายไป 1 ตันก็เท่ากับ 1,000 กิโลกรัม 320 รวมกับ 1,000 กิโลกรัมก็จะได้ 1,320 กิโลกรัม แล้วก็ทำการลบเลยค่ะ 0 ลบ 5 ไม่ได้กระจาย 2 2 เหลือ 1 0 ได้รับมาเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 ค่ะ 1 ลบ 5 ไม่ได้กระจาย 3 3 ก็จะเหลือ 2 1 ได้รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 5 ก็จะเหลือ 6 ค่ะ 12 นะคะ ตรงนี้ 2 ลบ 7 ไม่ได้ไปกระจาย 1 1 กระจายไปก็เหลือ 0 กลายเป็น 12 12 ลบ 7 ก็จะเหลือ 5 นะคะ แล้วก็มาดูฝั่งตันค่ะ 7 ลบ 2 เหลือ 5 1 นะคะ ก็ดึงลงมาเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 15 ตันกับ 565 กิโลกรัม ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ตันกับกิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ 54 ตัน 8 กิโลกรัมลบ 13 ตันกับ 617 กิโลกรัมนะ8 กิโลกรัมมันลบ 617 กิโลกรัมไม่ได้ค่ะ ต้องกระจาย 1 ตันไปนะคะ จาก 4 ตันก็จะเหลือ 3 ตันค่ะ ให้เขาไป 1 ตันก็คือ 1,000 กิโลกรัม 8 รับมากลายเป็น 1,008 กิโลกรัม 8 ลบ 7 ค่ะ เหลือ 1 0 ลบ 1 ไม่ได้ค่ะ ต้องไปกระจายมา ตัวนี้ก็จะเป็น 9 ตัวนี้ก็จะเป็น 10 10 ลบ 1 ค่ะ เหลือ 9 9 ลบ 6 เหลือ 3 391 กิโลกรัม มาดูฝั่งตันค่ะ 3 ลบ 3 เหลือ 0 5 ลบ 1 เหลือ 4 ตอบ 40 ตันกับ 391 กิโลกรัมค่ะ ข้อที่ 7 72 ตันกับ 120 กิโลกรัม ลบ 41 ตัน 897 กิโลกรัม เราสามารถที่จะลบได้เลยไหมคะ ไม่ได้ เพราะ 120 น้อยกว่า 800 นะคะ ต้องกระจายตันไปจาก 2 ตันเหลือ 1 ตันค่ะ กระจายให้เขาไป 1 ตันหรือ 1,000 กิโลกรัม 120 ค่ะ รับมา 1,000 กลายเป็น 1,120 กิโลกรัม ลบค่ะ 0 ลบ 7 ไม่ได้กระจาย 2 2 เหลือ 1 0 รับมากลายเป็น 10 10 ลบ 7 เหลือ 3 ค่ะ 1 ลบ 9 ค่ะ 1 ลบ 9 ไม่ได้กระจาย 1 1 เหลือ 0 รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 9 เหลือ 2 ค่ะ 0 ลบ 8 ไม่ได้กระจาย 0 รับมากลายเป็น 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 ค่ะ มาดูฝั่งตันกันบ้าง 1 ลบ 1 เหลือ 0 ค่ะ 7 ลบ 4 เหลือ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 30 ตัน 223 กิโลกรัม ข้อที่ 8 ค่ะ 92 ตัน 500 กิโลกรัม ลบ 5 ตัน 895 กิโลกรัม เหมือนเดิมค่ะ ต้องกระจายไป 2 ตันก็จะเหลือ 1 ตันค่ะ กระจายไป 1 ตันหรือ 1,000 กิโลกรัม ได้รับมากลายเป็น 1,500 กิโลกรัม 0 ลบ 5 ไม่ได้ค่ะ กระจายไป 5 จะเหลือ 4 ตัวนี้ก็จะเหลือ 9 ตัวนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 5 ค่ะ เหลือ 5 9 ลบ 9 เหลือ 0 ค่ะ 4 ลบ 8 ไม่ได้กระจายค่ะ กลายเป็น 14 14 ลบ 8 เหลือ 6 ค่ะ ฝั่งที่เป็นตันนะคะ 1 ลบ 5 ไม่ได้ค่ะ กระจาย 9 9 เหลือ 8 ค่ะ รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 5 เหลือ 6 ค่ะ 8 ไม่มีดึงลงมา คำตอบของข้อที่ 8 คือ 86 ตัน 605 กิโลกรัม ข้อที่ 9 ค่ะ 234 กิโลกรัม 340 กรัม ลบ 97 กิโลกรัม 970 กรัม ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ 340 กรัมไม่สามารถลบ 970 กรัมได้ จึงกระจายไป 1 กิโลกรัม จาก 4 กิโลกรัมเหลือ 3 กิโลกรัมค่ะ กระจายไป 1 กิโลกรัมหรือ 1,000 กรัม ได้รับมากลายเป็น 1,340 กรัม ลบ970กรัม 0ลบ0เหลือ0ค่ะ 4ลบ7ไม่ได้กระจาย3ไปเหลือ2 4ได้รับมากลายเป็น14 14ลบ7เหลือ7ค่ะ2ลบ9ไม่ได้ค่ะกระจายไป จาก2ได้รับมา10กลายเป็น12 12ลบ9ค่ะเหลือ3 3ลบ7ค่ะ ฝั่งกิโลกรัม3ลบ7ไม่ได้กระจาย3 3เหลือ2ได้รับมากลายเป็น13 13ลบ7ค่ะเหลือ6ค่ะ2ลบ9ไม่ได้ค่ะกระจายไป2เหลือ1อันนี้ได้รับมากลายเป็น12 12ลบ9ค่ะก็จะเหลือ3แล้วก็1ไม่มีดึงลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ9คือ136กิโลกรัม370กรัม สุดท้ายนะคะข้อที่10ค่ะกิโลกรัมกับขีด598กิโลกรัม6ขีดลบ189กิโลกรัม8ขีด6ขีดไม่สามารถลบ8ขีดได้ค่ะต้องกระจายกิโลกรัมจาก8กิโลกรัมเหลือ7กิโลกรัม กระจายไปค่ะ1กิโลกรัมเป็น10ขีดเพราะฉะนั้นได้รับมากลายเป็น16ขีด16ลบ8เหลือ8ค่ะ ต่อไปฝั่งกิโลกรัม7ลบ9ไม่ได้นะคะต้องกระจาย9 9เหลือ8ค่ะ7ลบมาเหลือ17 17ลบ9ค่ะเท่ากับ8 8ลบ8เหลือ0ค่ะ5ลบ1เหลือ4เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่10คือ408กิโลกรัมกับ8ขีด นะคะ โอเคค่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 10.7 นะคะการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่านักเรียนป.3 ทุกคนจะเข้าใจเป็นอย่างดีสำหรับคลิปนี้ครูมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ